โรงเรียนบ้านหนองเพรางาย สลากกินแบ่งสงเคราะห์ที่ สามหกสี่ หอม บุนนาคอนุเคราะห์ ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองเพรางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ผู้ดูแลศูนย์ยูโซแวป นายอาทิตย์ มะสกุล ลูกประคบประกบหัวใจใส่ใจชุมชน ที่มาและความสำคัญ ชุมชนบ้านหนองเพรางายส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งใช้เวลาเพื่อประกอบอาชีพตั้งแต่เช้าจรดเย็น เมื่อเสร็จจากงานกลับถึงบ้านด้วยอาการเมื่อยจากการทำงานหนักทั้งวัน ทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นปัญหาอาการปวดเมื่อยของคุณพ่อคุณแม่ จึงได้ปรึกษาหาวิธีเพื่อช่วยลดอาการปวดเมื่อย และสังเกตเห็นว่าชุมชนรอบโรงเรียนบ้านหนองเพรางาย มีสมุนไพรหลายชนิด มีสรรพคุณช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้ ผู้จัดทำจึงขอคำปรึกษาจากปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน คุณลุงมั่งผิวผ่อง เรื่องการทำลูกประคบสมุนไพร การนวดแผนไทยเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย จนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการนวดแผนไทยด้วยลูกประคบสมุนไพร และสามารถนำกลับไปใช้กับครอบครัวและชุมชน ตลอดจนสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนได้ นอกจากนั้นนักเรียนยังมีจิตอาสานำความรู้ความสามารถด้านการนวดประคบสมุนไพรไปใช้กับผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน จึงเกิดเป็นโครงงาน ลูกประคบประกบหัวใจใส่ใจชุมชน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อตระหนักในคุณธรรมของลูก คือความกตัญญูกตเวที สอง เพื่อนำความรู้ความเข้าใจและทักษะการนวดด้วยลูกประคบสมุนไพรใช้เป็นสื่อหลักสร้างความผูกพันภายในครอบครัว สาม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมด้านจิตอาสา สี่ เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมปรึกษาวิเคราะห์ปัญหาเพื่อหาแนวทางแก้ไข พร้อมจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อพัฒนาโครงงานลูกประคบประกบหัวใจใส่ใจชุมชน สอง ศึกษาสรรพคุณของสมุนไพรที่สามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อย และช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย สาม ศึกษาข้อมูลจากปราชญ์ชาวบ้าน สี่ จัดเตรียมสมุนไพรพื้นบ้านวัตถุดิบเพื่อให้น้องๆที่เข้าร่วมโครงการฝึกทำลูกประคบสมุนไพร ห้า ฝึกการนวดแผนไทยและการทำลูกประคบสมุนไพรจากปราชญ์ชาวบ้านคุณลุงมั่งผิวผ่อง หก ฝึกการนวดด้วยลูกประคบสมุนไพรกับเพื่อน ตามวิธีการนวดที่ศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้าน เจ็ด เริ่มปฏิบัติการนวดประคบประกบหัวใจใส่ใจชุมชน โดยการนวดประคบสมุนไพรกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง แปด นวดประคบสมุนไพรให้กับคนในชุมชน โดยเริ่มที่วัดอ่วมอ่องประชานฤมิตร และวัดเพางาย ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของชุมชน นวดให้กับผู้สูงอายุที่มาถือศีลและผู้ที่สนใจ เก้า เป็นจิตอาสาเพื่อนวดประคบสมุนไพรให้กับผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตลาดวัดมะเกลือ คอยอำนวยความสะดวก สิบ ถ่ายทอดความรู้เรื่องการนวดประคบสมุนไพรให้แก่เพื่อน นักเรียน และรุ่นน้อง สิบเอ็ด ประเมินสรุปความพึงพอใจและหาข้อปรับปรุงแก้ไขโครงงาน สิบสอง รายงานผลในรูปแบบโครงงานเพื่อเผยแพร่กิจกรรม ผลสัมฤทธิ์ หนึ่ง การนวดแผนโบราณด้วยลูกประคบสมุนไพรเป็นการสร้างความรักความผูกพันภายในครอบครัว และช่วยเหลือสังคมได้ สอง มีความตระหนักในคุณธรรมของลูก คือความกตัญญูกตเวที สาม มีคุณธรรมด้านจิตอาสา โดยการนวดลูกประคบสมุนไพรให้กับผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน สี่ การนวดแผนไทยด้วยลูกประคบ สามารถรักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อร่างกายได้ดี ห้า เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์ และสามารถถ่ายทอดให้กับเพื่อนนักเรียน รุ่นน้อง ได้สร้างความรักความผูกพันภายในครอบครัวได้อีกด้วย ปัจจัยแห่งความสำเร็จ โครงงานนี้ได้ส่งเสริมการทำความดีมีคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม คือคุณธรรมของลูก อันได้แก่ความกตัญญูกตเวที ซึ่งหมายถึงการตอบแทนพระคุณท่าน โดยเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ช่วยเหลืองาน ดูแลปฏิบัติเอาใจ ช่วยเหลือเมื่อท่านเจ็บป่วย แบ่งปันความสุขให้กับคนที่เรารัก ต้องการให้ท่านปราศจากโรคภัย เปรียบดังคำที่ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แนวทางการมีส่วนร่วม ครูผู้สอนทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนและกระตุ้นกระบวนการเรียนรู้ โดยผู้เรียนสามารถสืบค้น ค้นหาคำตอบผ่านการสำรวจด้วยตัวเอง และคอยให้คำปรึกษาแนะนำ ประชาชนในพื้นที่ ปราชญ์ชาวบ้านให้ความร่วมมือถ่ายทอดวิชาความรู้ภูมิปัญญาให้แก่ผู้เรียนเป็นอย่างดี ชุมชนให้ความร่วมมือและให้กำลังใจต่อคณะผู้จัดทำ ให้สานต่อโครงการนี้ตลอดไป
บ้านหนองจะจารึกไว้ เรื่องสมุนไพรใส่ใจชุมชน
สวัส ดีค่ะ หนูชื่อณัฐวราจะมานำพาโครงงานวันนี้
ส่วนหนูสุนทาคนดีก็มาที่นี่ด้วยความตั้งใจ
ตัวหนูนี้ชื่อจินภัสจะมาขจัดไขข้อสงสัย
สุภสรคือชื่อหนูไงที่มีหัวใจเป็นคุณธรรม วันนี้มาเสนอโครงงานของโรงเรียนบ้านหนองพงายหลังใหญ่
พวกคุณจะประทับใจมีรางวัลจัดให้ไม่ผิดหวังแน่นอน
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบ้านหนองเพรางาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
ลูกประคบประกบหัวใจใส่ใจชุมชน
ปัญหาและสาเหตุที่เราจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมานะคะ คือครอบครัวในชุมชนบริเวณโรงเรียนบ้านหนองเพรางาย ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเมื่อเสร็จจากการทำงานก็กลับถึงบ้านด้วยอาการปวดเมื่อยจากการที่ตรากตรำทำงานหนักค่ะ
พวกเราได้เล็งเห็นถึงปัญหาอาการปวดเมื่อยของคุณพ่อคุณแม่ พวกเราจึงได้รวมกลุ่มกันปรึกษาว่าจะมีวิธีใดบ้างที่จะลดอาการปวดเมื่อยของคุณพ่อคุณแม่
และพวกเรายังได้สังเกตเห็นว่าบริเวณชุมชนรอบโรงเรียน และสวนสมุนไพรในโรงเรียน มีสมุนไพรหลายชนิดที่มีสรรพคุณช่วยลดอาการปวดเมื่อย
ดังนั้นพวกเราจึงไปขอคำปรึกษาจากคุณลุงมั่งผิวผ่อง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านลูกประคบสมุนไพร จึงทำให้พวกเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการนวดลูกประคบสมุนไพร และสามารถนำไปนวดให้กับคุณพ่อและคุณแม่ได้
เท่านั้นยังไม่พอ เรายังนำความรู้ความสามารถด้านการนวดลูกประคบสมุนไพรไปนวดให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน และที่สำคัญเรายังนำความรู้ด้านการนวดลูกประคบสมุนไพรไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนนักเรียนและรุ่นน้อง จึงเป็นที่มาของโครงงานเรื่อง
ลูกประคบประกบหัวใจใส่ใจชุมชน การดำเนินการโครงงานของพวกเรา เริ่มต้นปัญหาของเราพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปวดเมื่อยร่างกาย สมุนไพรอาจทำให้หายอีกทั้งผ่อนคลายสบายอุรา
ผิวมะกรูดขมิ้นใบมะขามตะไคร้หอมตามเป็นภูมิปัญญา เสร็จแล้วหัดนวดแขนขาลูกประคบพาใส่ใจคุณธรรม
รีบไปให้พ่อแม่หายเมื่อยแน่แท้จากการตรากตรำ กตัญญูรู้คุณจดจำ ตาพ่อหลวงพร่ำสั่งสอนเรามา
ต้องพบตำรับบวร พวกเราได้พรนวดคนชรา จากนั้นก็ผันอาสาคุณหมอรีบพาช่วยผู้ป่วยติดเตียง
ผู้ป่วยหายโศกหายเศร้าทำให้พวกเราเริ่มมีชื่อเสียง รีบกลับรีบกลับโรงเรียนรีบกลับมาเขียนจัดทำโครงงาน
รางวัลที่ได้รับ ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยี ของนักเรียนระดับชาติ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง โรงเรียนบ้านหนองเพรางาย ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ระดับ สาม ดาว จาก สพฐ ได้รับรางวัลชนะเลิศด้านส่งเสริมสุขภาพประถมศึกษาระดับประเทศ จากเรื่อง ลูกประคบสมุนไพรสร้างสายใยชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินโครงการส่งเสริมคุณธรรม ศีลธรรมนำการศึกษา ระดับดีเยี่ยม จากบริษัทเฉาก๊วยชากังราว จำกัด